รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยสวัสดีค่ะชื่อแตนนะคะวันนี้ก็จะมาแนะนำอาหารเสริมประเภทดีท็อกนะคะชื่อว่าไวตกีนะคะลักษณะสกรีนกล่องแล้วก็รูปแบบกล่องนะคะสกรีนอย่างดีมากแพ็กเกจดูดีดูระมากนะคะ รู้ถึงเจ้าของสูตรเลยจะมาบอกให้ด้วยไม่เก็บเป็นความลับก็เจ้าของสูตระคะ่ะชื่อนายแพทย์สิทธวีเกติชวันนันนะคะเป็นเจ้าของสวนผลง,งานแบบหลายที่มากนะคะวันนี้ที่มาแนะนําคือแบบว่าคือกินกินแล้วเห็นผลกินด้วยตัวเองแล้วเห็นผลแล้วก็ลูกค้ากินแล้วแบบเห็นผลหลายคนมากนะคะก็เลยจะมาบอกฝากเพื่อนๆว่าถ้าคิดถ้าแบบเกิดมาเนี่ยไม่เคยจะไม่เคยทำความสะอาดร่างกายไม่เคยทำความสะอาดลำไส้นะคะก็ขอแนะนําตัวนี้ f ฟตั t วีดีท e, e ็อกกล t กีว e ีนิวซีแลนด์นะคะแล้วก็ผลที่มันแจ๋งว่าทำไมถึงต้องเลือกต้องเลือกแบรนดี้นะคะก็เพราะว่ากินซองแรกก็เห็นผลซองแรกเห็นผลเลยแล้วก็ออภายในกล่องก็จะเป็นซองลักษณะน,นี้มีอยู่จำนวน15ซองนะคะมีโมเลกุลเล็กมากละลายน้ำได้เร็วมากๆนะคะทำไมต้องดีท็อกไม่ไม่อ้วนก็ต้องดีท็อกนะคะเพราะว่า,าเพื่อนๆกินอาหาร อะไรเข้าไปเนี่ยสารพิษเออปรุงอาหารหรือแบบบอแหลกอะไรเงี้ยเยอะแยะโค้กเวไรเรากินเข้าไปอย่างเงี้ยเรากินฐ่านฟันอันดับแรกฟันปากผ่านปาก,าปากแล้วก็ก่อนนอนตื่นเช้ามาแล้วก็ยังก็ต้องแปรงฟันแล้วแบบเรากินอะไรเข้าไปแล้วเราไม่คิดจ้าเออสงสารลำไส้บ้างเหรอเพราะว่าลำไส้มันรับต่อจาก แต่ไม่ได้ทำความสะอาดเลยดัยงนั้นจันก็แนะนํานะคะให้เพื่อนเพื่อนรักสุขภาพกันอีกนิดนะคะในเมื่อแปลงฟันแล้วก็ช่วยแปลงฟันไส้ด้วยนะคะก็แปลงฟันไส้ด้วยการฟินฟัตเตอรี่ด e ีท็อกนะคะแล้วจันรับรองว่าสุขภาพของเพื่อนเพื่อนจะดีขึ้นมากอย่างจัน้วปกติก็คือถ่ายทุกวันแล้วก็คิดว่าเฮ้ทำไมต้องด e ีท็อกอีกอะอะไรอย่างเงี้ยคือสุดท้ายแล้ว การกินเข้าไปซองแรกคือรู้สึกว่าเราถ่ายออกมาในจํานวนที่เยอะแล้วก็รู้สึกว่ามันออกเยอะออกหมดกว่าปกตินะคะแล้วก็่อช่วยให้เราัวเบาแล้วก็ที่สําคัญอาจารย์กินมาเป็นเวลา2เดือนแล้วรู้สึกว่าผิวพรรณตัวเองก็ใสขึ้นด้วยนะพวกรอยสิวอย่างเงี้ยก็จะหายเร็วขึ้นนะคะก็ก่อนที่โรคอื่นๆจะตามมานะคะก็ด e ีท็อกซ์ล้าไส้นะคะด้วยไฟตวี A นะคะใครที่ กำลังมองหาอาหารเสริมหรือดูคลิปนี้แล้วอยากจะเออเทำความสาดลำไส้ก็ลองสั่งไฟตววี่ดีทอร์ไปกินดูนะคะ